สภาแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจ้าใครที่เอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเข้ามาก็คงจะได้รับการแก้ไขปัญหาใครที่เอาเรื่องที่บดีเข้ามาคนนั้นก็คงจะต้องรับผิดชอบต่อเก่าไปนะเจ้า
ผมคิดว่าเรื่องที่ผมเสนอเข้ามาในที่ประชุมแห่งนี้เป็นเรื่องดีแน่นอนครับเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะเสนอเรื่องไม่ดีเข้ามาในสภาแห่งนี้ก็คือผมเคยสนับสนุนคนแบบนี้ได้เป็นสสครับถือว่าเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงครั้งหนึ่งในชีวิตทางการเมืองของผมคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนเป็นสสได้เพราะอะไรเพราะใครเนี่ยระวังครั้งหน้าจะได้รับผลกระทบไม่ได้เป็นสสอีกเลย
แต่วันนี้ถ้ากระจายอำนาจและท่านไปออกมาตรา4มาตรา5ยุบราชการส่วนภูมิภาคทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และทั้งท่านนายอำเภอ ทั้งทั่วประเทศไทยนะเจ้า มี76จังหวัดแล้วมีนายอำเภอแหม กี่พันคน ลองไปถาม ทุกท่านที่เปิ้นอยู่ในตำแหน่งนี้ทางกับปลัดตัวเปิ้นจะมีความพึงพอใจก่อนที่จะไปยุบ ราชการส่วนภูมิภาคของเขานะเจ้าอย่างองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะเจ้าบางครั้งมีสามีเป็นนายก ภรรยาเป็นกำนันหรือเป็นผู้ใหญ่บ้าน ลูกหลานเอามาเป็นพนักงานนะเจ้าอันนี้คือปัญหาให้กับสังคมทุกวัน ถ้าบ่มีส่วนภูมิภาคกำกับดูแลนะเจ้างานท้องถิ่น เดินตั้งหน้ายากมากนะเจ้า ขออย่างเดียวขอจะไปสร้างความแตกแยกขอเอาใจเขามาใส่ใจเราสภาแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเจ้า ใครที่เอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเข้ามาก็คงจะได้รับการแก้ไขปัญหาใครที่เอาเรื่องที่บดีเข้ามาคนนั้นก็คงจะต้องรับผิดชอบต่อเก่าไปนะเจ้า
แล้วก็สุดท้ายก็ทิ้งสุภาษิตเอาไว้นะครับบอกว่า ถ้าหากเสนอเรื่องดีๆเข้ามาในสภาเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเสนอเรื่องที่อันตรายที่มันไม่ดีเข้ามาสภาเนี่ยก็อาจจะได้รับผลร้ายได้ ผมคิดว่าเรื่องที่ผมเสนอเข้ามาในที่ประชุมแห่งนี้เป็นเรื่องดีแน่นอนครับเรื่องการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะเสนอเรื่องไม่ดีเข้ามาในสภาแห่งนี้ก็คือผมเคยสนับสนุนคนแบบนี้ได้เป็นสสครับ ถือว่าเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงครั้งหนึ่งในชีวิตทางการเมืองของผมครับท่านประธานครับ ก็เอาละ โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับท่านบอกว่าเสนอของไม่ดีเข้ามาระวังรับกระทบผลร้ายเนี่ย ผมก็คิดเหมือนกันครับท่านประธาน คนอกตัญญู ไม่รู้คุณคน เป็นสสได้เพราะอะไรเพราะใครเนี่ย ระวังครั้งหน้าจะได้รับผลกระทบไม่ได้เป็นสสอีกเลย